สดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Q&A กัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คือจริงๆเราอะรวบรวมคำถามไว้แบบเยอะมากแบบคิดว่าน่าจะตอบทุกข้อสงสัยที่แบบว่าน้องๆสงสัยกันไว้นะคะ วิทยาศาสตร์การแพทย์ของเราคือคณะอะไร วิทยาศาสตร์การแพทย์ของเรานะคะ ก็คือคณะวิทยาเขตอำนาจเจริญ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์นั่นเองค่ะ รับรอบไหนบ้าง คณะของเรานะคะจะรับทั้งรอบ 1 2 แล้วก็ 3 เลยตามปกติเลยนะคะ ก็คือมีรอบ portfolio รอบโควต้าแล้วก็รับรอบ admission ตอนนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว คณะของเรานะคะ อย่างแน่นอนไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนาม เป็นรุ่นหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเพิ่งเปิดใหม่นั่นเองก็คือเราเนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ย มาเป็นรุ่นน้องเราได้นะคะ คณะนี้เรียนเกี่ยวกับอะไร คณะนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับเน้นวิจัย เน้นแลบซะส่วนใหญ่เลย ตอนเราอยู่เทอมหนึ่งใช่ไหมก็คือจะเรียนเกี่ยวกับแลบเคมีแลบชีวะ การทดลองอะไรต่างๆนะคะ ก็จะเรียนเทอมหนึ่งซะส่วนใหญ่
อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างตารางสอนที่เราเคยจัดไว้คร่าวๆนะคะ จริงๆเทอมหนึ่งเนี่ยก็มีเวลาพักพออยู่นะคะ แต่ว่าที่เราบอกว่าหนักๆเนี่ยก็จะเป็นตัววิชามากกว่าที่หนักนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยค่อนข้างจะเก็บหน่วยกิตค่อนข้างยาก ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นตาราง2เทอม2ค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันเนี่ยค่อนข้างชิลมากๆ เพราะว่าแต่ละวิชาเนี่ยเก็บหน่วยกิตค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ
จบไปแล้วเป็นหมอเหรอ ไม่ใช่นะคะ <laughs> จบไปแล้วของเราไม่ได้เป็นหมอนะคะ จบไปของเราเนี่ยจะเป็นนักวิจัย หรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าเป็นคนที่ขายอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่เส้นทางของแต่ละคนที่จะไปนั่นเอง คือตอนนี้เนี่ยเราเรียนจบ 4 ปีก็คือจะจบตรีใช่ไหมคะ แล้วพอเราจบตรีเนี่ยก็คืออยู่แล้วแต่เส้นทางแต่ละคนเลยว่าจะเรียนต่อหรือว่าจะทำงานเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนเราต้องไปอยู่อำนาจเจริญเหรอ ใช่ค่ะ เราต้องไปอยู่อำนาจเจริญนะคะ ก็คือปีหนึ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเรียนที่ศาลายา ส่วนปี2ปี3ปี4เนี่ยก็จะไปเรียนที่อำนาจเจริญหนึ่งอำนาจเจริญอยู่ไหน อยู่ภาคอีสานนะคะ อยู่แถวอุบล ซึ่งไกลมากแบบไกลมาก ซึ่งเราอะเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม คือถ้าเราจะไปอำนาจเจริญคือ ไกลมากแบบไกลมากมาก ข้อสุดท้ายนะคะ เรียนยากไหม ทุกคณะคือมันยากหมด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราปีหนึ่งใช่ไหม ปีหนึ่งอะเรายังไม่ได้เรียนอะไรเยอะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมาก ถ้าพื้นฐานของม.ปลายแต่ละคนเนี่ยดีนะคะ หรือว่าตั้งใจเรียนมาก็คิดว่าไม่น่ายาก เพราะว่า มันก็เป็นพื้นฐานของม.ปลายเลยอะพวกแบบว่าการดูกล้องจุลทรรศน์ การคลอส หรือว่า วิชาชีวะเคมีอะไรเงี้ยก็เป็นแบบม.ปลายอะที่แบบเราผ่านมาหมดแล้วอะ ถ้าเป็นแลบเหรอก็สนุกเหมือนกันแต่ว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนหนักมากส่วนเทอมสองเนี่ย ชิล Q&A ของเราก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยว ไว้มีคำถามอะไรใหม่ก็ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพยายามหาคำตอบมาให้